สวัสดีครับยินดีต้อนรับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ Channel The Witches by Natt ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปรายไตรมาสนะครับผมในเรื่องความรักนะฮะของผู้ที่มีดาวจันทร์ลัคนาแล้วก็ดาวศุกร์นะครับผมสถิตอยู่ในราศีพฤษภนะครับหรือคนที่เกิดในวันที่ 21 พฤษภาคมโทษครับ 21 เมษายนจนถึงวันที่ 20 พฤษภาคมนั่นเองนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเรานะครับจบคลิปความรักทั้ง 12 จักรราศีแล้วต่อไปก็จะเป็นคลิปรายปีนะครับผมก็อยากให้ติดตามนะครับแล้วก็อยากจะเน้นย้ำชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับว่าคลิปความรักนะครับผมถ้าจะดูให้เกิดความแม่นยำนะครับ ให้ทุกท่านนะครับผมตรวจสอบลัคนานะครับผมหรือว่าดาวจันทร์นะครับผมหรือว่าดาวศุกร์นะครับก็วิธีการหานะครับผมก็สามารถเอาวันเดือนปีเกิดนะครับ กดเข้าไปที่ description box นะครับผมจะมีลิงก์นะฮะที่เอาไว้ให้ตรวจสอบลัคนาในราศีเขาไม่ใช่ราศีโทษในโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับหรือว่าถ้าไม่ทราบจริงๆนะครับก็สามารถหมายถึงว่าถ้าใช้เว็บไซต์นั้นไม่ได้จริงๆนะครับก็สามารถเข้าไปในเว็บของอาจารย์คนไทยนะครับผมอาจารย์ปรินนี่นะครับที่เว็บ prinny333.com นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยผมพูดเกริ่นนำไปแล้วนะแต่ว่าผมมา recheck คลิปตอนกำลังตัดต่อและตอนกำลังจะโพสต์เนี่ยปรากฏว่าเกริ่นนำของชาวราศีพฤษภหายไปนะครับผมดังนั้นก็เดี๋ยวเราจะตัดเข้าคลิปที่เป็นตัวอ่านไพ่นะครับผมสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมหลังจากนี้นั่นเองครับ ไพ่ใบที่1นะครับหลุดออกมาเลยทีเดียวนะฮะไพ่Six of Wands นะครับไพ่6ไม้ ไพ่ใบที่2นะครับไพ่2ไม้ ไพ่ใบที่3ไพ่7ไม้ ไพ่ใบที่4ไพ่4เหรียญ ไพ่ใบที่5ไพ่3ดาบ ไพ่ใบที่6นะครับไพ่ พระราชาถือไม้ ไพ่ใบที่7ไพ่ The Tower ไพ่ใบที่8ไพ่อัศวิน ถือคทาถือไม้นั่นแหละ ไพ่ใบที่9ไพ่ เด็กถือดาบ แล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ ไพ่9ถ้วย นะฮะ เป็นอีกหนึ่งราศีนะครับที่มีความ หลายอารมณ์เหลือเกินนะฮะในไตรมาสนี้นะครับไพ่ตรงกลางเนี่ยได้ไพ่6คทาเข้ามานะครับผมนั่นหมายถึงว่าใน3เดือนนี้นะครับผมตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภาพันธ์แล้วก็มีนาคมนั้นนะฮะชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับผมจะมีโอกาสในแง่ที่ดีมากๆเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะครับซึ่ง1อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับการเริ่มต้นใหม่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมหรือว่า2นะครับผมการปลดปล่อยตัวเองออกจากปัญหาหรือว่าความหวาดกลัวนะครับผมหรือว่าเขาเรียกว่าจากสิ่งที่ตัวเองนั้นได้ลองทำหรือว่าพยายามทำลงไปแล้วเนี่ยมันไม่เกิดผลนะครับหรือว่าในแง่ของการผูกมัดนะครับผมที่เอาตัวเองนั้นนะครับไปผูกมัดอยู่กับความรักนะครับผมหรือว่ากับความสัมพันธ์กับคนอื่นๆนะครับผมที่คุณนั้นนะฮะมีการเขาเรียกว่ามีการตัดสินใจ ที่ยากนะครับผมหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการพัฒนาที่ค่อนข้างยากนั่นเองนะครับคุณจะเห็นได้นะครับว่าตัวไพ่6คทาเนี่ยนะครับถูกขนาบข้างนะครับผม ด้วย ไพ่4เหรียญนะครับแล้วก็ไพ่3ดาบนะครับถึงแม้ว่าคุณนั้นจะพยายามเก็บตัวนะครับผมหรือว่าพยายามจะปิดตัวเองเนื่องจากความรักความสัมพันธ์ของคุณบางคนนะฮะไม่ว่าจะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ไหนก็ตามแต่นะครับผมมีความแบบเจ็บปวดนะครับผมมีความเขาเรียกว่าอารมณ์นะครับผมที่มีความโศกเศร้านะครับมีความเสียใจนะครับผมซึ่งถามว่า ไพ่3ดาบที่เข้ามานี้นะครับผมคุณก็พยายามจะซ่อมแซมมันนะเหมือนกับว่าคุณนั้นมีความหวงแหนในเรื่องของความสัมพันธ์เนี้ยมากๆคือคุณพยายามมากๆเลยนะครับผมคุณแบบกอดกระปุกหมูเอาไว้นะครับอย่างแน่นหนาหรือแม้แต่ตัวของ3ดาบที่แก้วน้ำมันแตกลงไปมันมีน้ำแบบกระจายออกมาความรู้สึกของคุณมันกระจัดกระจายแต่คุณก็พยายามที่จะหยอดกาวลงไปเพื่อประสานความรักตรงนี้ของคุณเนี่ยนะครับที่มันแตกที่มันมีรอยร้าวเนี่ยกลับมาเพราะอะไรครับเพราะก่อนหน้านี้นั้นคุณพยายามกับมันมานานเหลือเกินนะไม่ว่าจะเป็นในแง่ของคนมีคนคุยมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่าในแง่ของคนที่ มีเจ้าของแล้วนะครับผมคือคุณ เหมือนกับว่าคุณระดับคุณมันต่างกันนะครับถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบนะฮะผมยังรู้สึกว่าเหมือนกับว่าคุณมองเห็นคนรักของคุณเนี่ยเขามีการก้าวหน้าเขามีการพัฒนาเขาเป็นเหมือนกับผู้ชายที่ขับรถตรงนี้ครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยก็คือถือเปลวไฟอาจจะมีหน้าที่รับผิดชอบนะครับผมที่มันเขาเรียกว่าอะไรล่ะที่มันจำเป็นจะต้อง จัดการงานหลายๆอย่างหรือว่ามีหน้าที่รับผิดชอบหลายๆอย่างซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็เติบโตครับไปเป็นพระราชาถือไม้เนาะมี ประสบความสำเร็จนะครับผมสามารถแบบไปได้ ไกลมากกว่านี้นะครับผมสามารถเขาเรียกว่า มีชีวิตที่มีความเจริญมีความก้าวหน้านะครับผมในขณะที่คุณเนี่ยเป็นเหมือนเด็กถือดาบอะนะครับผมมันจะมีความที่แบบว่าเอ้ยฉันก็พยายามนะฉันก็ไม่ได้ไม่พยายามนึกออกไหมฉันก็พยายามฉันก็ปรับตัวฉันก็ อยากจะทำงานที่มันดีมีคุณค่านะครับผมและตอนนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามีหลายๆคนเนี่ยพยายามจะติดต่อเข้าหาคุณเนี่ยผ่านทาง ช่องทางของโซเชียลมีเดียนะครับดูจากไพ่ของ6ไม้นะครับผมมีการกดไลค์มีการกดหัวใจมีการกดแบบกดว้าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่ง เขาเข้ามาในช่วงที่คุณนั้นใช้เวลากับคนที่คุณกำลังหมายปองอยู่ในตอนนี้นะครับที่คุณกำลังวิ่งตามอยู่แต่ว่าส่วนตัวแล้วอ่ะส่วนหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่ามันอาจจะมีบางคนนะที่สามารถทำได้เข้ามาแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะครับผมทัศนคติของคุณทำให้คุณนั้นมีความสุขมากขึ้นไพ่ The Tower เนี่ยนะครับผมสำหรับนี้นะฮะคุณสังเกตไหมว่ามันเป็นแบบเค้กแต่งงานนะเหมือนกับว่ามันเป็นเป้าหมายของคุณว่าเอ้ยคุณอยากจะ อยู่กินกับคนคนนี้แต่งงานกับคนคนนี้แต่สุดท้ายแล้วฟ้ามันผ่าเปรี้ยงลงมาแล้วเค้กมันก็จัดกระจัดกระจายแตกกระจายไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับนะหรือว่าอาจจะมีคนเข้ามาในลักษณะที่คุณรู้สึกว่าเป็นทางเลือกให้กับคุณเป็นช้อยส์ให้กับคุณนะครับไพ่สองไม้เข้ามาเนี่ยมันหมายถึงว่าสำหรับบางคนนะครับผมอาจจะมีการเดินทางนะครับแล้วคุณก็ไปเจอกันที่ต่างประเทศหรือว่าในขณะที่คุณกำลังเดินทางอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหรือว่าบางคนก็อาจจะเจอจากอินเทอร์เน็ตนะครับผมมีอาการ video conference หรือว่าจากแอปพลิเคชันต่างๆอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมซึ่งเขาอาจจะเข้ามาเพื่อทำให้เป้าหมายในชีวิตของคุณนั้นมันเกิดขึ้นนะครับผมมันจับต้องได้ขึ้นและทำให้คุณนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นในอนาคตนะครับมันก็เลยทำให้เกิดความสั่นคลอนในสถานะความสัมพันธ์ในปัจจุบันของคุณนะครับแต่ว่าสำหรับบางคนนั้นนะฮะซึ่ง ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างน้อยกันละกันนะครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ยไพ่ The Tower เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงการจบหรือว่าหมายถึงแบบว่าจะต้องแบบเลิกหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามันคือไพ่ของปัญหาเนี่ยที่เข้ามาแบบแน่นอนนะคือบางคนอาจจะมีปัญหาในแง่ของการเดินทางอ่ะอันนี้ก็เป็นไปได้คืออย่างคนรักของคุณอาจจะมีงานที่มันมั่นคงที่นี่แล้วแต่ว่าคุณอาจจะต้องเดินทางแล้วปัญหาตรงนี้มันเข้ามาแบบฉับพลันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมมันทำให้คุณนั้นนะครับก็ มีความกังวลนะครับผมมีความกลัวมีความแบบไม่อยากไปอยากจะเก็บเกี่ยวอยากจะกอดเขาเอาไว้อะไรแบบนั้นนะครับผมซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้มากๆเลยนะครับที่จะเกิดขึ้นแต่ยังไงก็ตามชีวิตของคุณต้องใช้เวลานะเพราะว่าไพ่6ไม้เป็น Victory Card ก็จริงเป็นไพ่ของชัยชนะก็จริงเป็นไพ่ของโอกาสที่ดีมากๆก็จริงนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย Victory Card มันก็ต้องใช้เวลาคือเหมือนกับคือผมไม่รู้ว่าคุณเป็นแฟนนางงามหรือเปล่านะแต่ว่าอย่างเท่าที่ผมรู้คือผมก็ไม่ใช่แฟนนางงามนะเพราะเท่าที่แต่ว่าเท่าที่ผมรู้นะครับคือกว่าที่จะเป็นนางงามได้มันจะต้องมีการเก็บตัวมันต้องมีการแบบฝึกนะครับผมแล้วก็ไปประกวดต่างประเทศอีกอะไรอย่างเงี้ยอีกมันยาวนานมากเลยดังนั้นเนี่ยคุณจะต้องใช้เวลากับเป้าหมายของคุณให้มากๆนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราดูนะครับว่าในเดือนมกราคมนะครับผมเดือนนี้นั่นแหละนะครับในลักษณะความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับผมเนี่ย addict นะครับเข้ามาเหมือนกับว่าคุณยึดติดกับความสัมพันธ์นี้มากเกินไปอ่ะคุณพยายามกับมันมากเกินไปจนคุณนั้นหลงเลยว่ะละเลยแล้วก็หลงลืมความสุขของคุณความเป็นตัวเองความเป็นตัวตนของคุณลงไปนะครับผมแล้วคุณก็รู้สึกว่าปัญหาชีวิตของคุณส่วนใหญ่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้มีอะไรเลยก็ได้นะแต่ว่าพอมันมาอยู่กับ <coughs> ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี้ยมันทำให้คุณรู้สึกว่า ปัญหามันเยอะเพราะว่าคุณโฟกัสแค่ปัญหาจากตัวตรงนี้เท่านั้นเองนะครับผมถ้าเกิดว่ามองในลักษณะของการเดินทางการงานการเรียนมันก็ยังไงมันก็สามารถไปได้ไปต่อได้นะครับผมแต่พอคุณมามองเจาะที่เป็น detail รายละเอียดของความสัมพันธ์แล้วมันอาจจะหนักอ่ะเพราะว่าคุณ addict มันมากเกินไปคุณติดกับมันมากเกินไปคุณใส่ใจกับมันมากเกินไปนั่นเองนะครับต่อไปเดือนกุมภาพันธ์นะครับเป็น The Sun อ้าวนะครับผมก็ผ่านช่วงเดือนมกราคมไปก่อนนะครับผมแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์มันก็จะมีความคล่องตัวขึ้นมีความสบายขึ้นแล้วก็จะดีขึ้นตามลำดับนั่นเองแล้วก็จะสดใส ร่าเริงนะครับผมมากกว่าเดิมก็คือมีไพ่9ถ้วยเข้ามาการันตีแล้วด้วยนะครับว่าคุณจะแบบว่ามีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับอะไรอะไรจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีเป้าหมายนะครับผมสำหรับ ความคาดหวังของคุณที่เกิดขึ้นแล้วก็มีความเป็นไปได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเดือนมีนาคมนะครับดูหน่อย ในเดือนมีนาคมนะครับผมมองว่า สำหรับบางท่านนะครับคุณอาจจะ มีเรื่องของการสื่อสารเข้ามาค่อนข้างเยอะเนาะบางคนนั้นอาจจะได้เริ่มต้นใหม่จริงๆนะกับคนอื่นๆนะครับแล้วคุณก็เนี่ยมีความแบบอยู่กับโทรศัพท์อยู่กับการพูดคุยนะครับที่ผมบอกไปว่ามีโอกาสสูงมากที่คุณนั้นจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่ผ่านเข้ามาทางแอปพลิเคชันผ่านเข้ามาทางการติดต่อการสื่อสารการพูดคุยทางออนไลน์อันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับบางคนนะครับผมที่เป็นชาวราศีพฤษภไม่ว่าจะเป็นลัคนาดาวจันทร์หรือว่าดาวศุกร์ก็ตามมีโอกาสจะได้รับการเปลี่ยนแปลงแบบสายฟ้าแลบนะครับผมได้เลยทีเดียวนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในแง่ของคนโสดนะครับผมจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในเดือนมกราคมกุมภาแล้วก็มีนาคมนะครับ ไพ่ The Emperor นะครับ สำหรับคนโสดนะฮะผมมองว่าคุณนั้นจะมีเป้าหมายที่มันมั่นคงยิ่งขึ้น ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผมแต่คิดว่าน่าจะไปหวยออกกับในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับมากกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ คือผมมองว่าส่วนหนึ่งแล้วบางทีแล้วคุณอาจจะมองว่าพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดีมันมาจากความมั่นคงทางอาชีพการงาน ความมั่นคงทางครอบครัว แล้วก็สถาบัน สถานะทางการเงินที่ดีนะครับผมดังนั้นเนี่ยคุณก็เลยอาจจะไปโฟกัสในเรื่องนั้นๆก่อนนะครับแล้วก็วางในเรื่องความสัมพันธ์ไว้แล้วก็ไปประสบ ไปเขาเรียกว่าไปทำในเรื่องของการประสบความสำเร็จเนี่ยให้มันชัดเจนก่อนนั่นเองนะครับผม ไพ่ต่อไปนะครับผมไพ่ Knight of Wands นะครับผมไพ่ใบนี้นะครับ <coughs> โอ้ยสำลักน้ำลาย <coughs> ไพ่ <coughs> ขอโทษครับ Knight of Wands นะครับผมเข้ามานั้นก็คือหมายถึงว่าคุณก็ยุ่งนั่นแหละยุ่งกับงานจริงๆนะครับผมจนบางทีแล้วคุณอาจจะไม่ได้มีเวลามาโฟกัสกับในเรื่องของความสัมพันธ์เลยสำหรับเรื่องของคนโสดนะครับผมแต่ว่าถ้าเราดูแล้วในเดือนกุมภาพันธ์คุณอาจจะได้เจอนะครับผมคนที่ทำให้คุณนั้นรู้สึกว่า มันสว่างสดใสดีเนาะกับการมีความรักนะครับผมกับการมีความสัมพันธ์ที่ดีนะอันนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากๆเลยนะครับผมต่อไปนะครับ ไพ่เห็นไหม Nine of Swords นะครับผมมันเหมือนมัน unlock คุณน่ะนะแล้วคุณก็ไปเจออะไรครับไปเจอสายรุ้งนี่ไงเหมือนกับพระอาทิตย์พอพระอาทิตย์เจอน้ำแล้วเจอไงครับเจอสายรุ้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มีโอกาสมากๆเลยนะครับที่คุณจะได้ปลดปล่อยตัวเองปลดล็อกตัวเองนะครับจากความ ว่างเปล่าจากความเปล่าเปลี่ยวอ้างว้างเฟ้งฟางนะครับผมเคว้งคว้างนั่นแหละนะครับผม นะให้กลับมามีความสุขในแง่ของความสัมพันธ์ได้นั่นเองนะครับก็พูดถึงในเรื่องของความสุขนั่นแหละที่ผมได้บอกไปนะครับอันนี้ก็คือสำหรับคนโสดนะครับผมต่อไปนะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับผมแต่ว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า <coughs> จะเป็นยังไงนะครับ ไม่ได้เป็นโควิดนะครับผมเพิ่งโดนแยงจมูกมาเมื่อวานนะครับแข็งแรงดีนะฮะ เนี่ยมีไพ่เจลัสขึ้นมานะครับผมไพ่ของความอิจฉาริษยานะครับผมหมายถึงว่า สำหรับคนที่คุณคุยด้วยเนี่ยนะครับผมหรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณเองที่มีคนเข้าหานะครับอาจจะเป็นทางออนไลน์ก็ได้อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมแล้วคุณรู้สึกว่ามันมีความแบบ มันทำไมเขาถึงแบบไปกดไลค์ให้คนอื่นกดหัวใจให้คนอื่นอะไรเงี้ยเวลาที่คุณเห็นนะเนาะนะครับมันก็เกิดความแบบไม่พอใจขึ้นมาอะไรอย่างนั้นนะครับผมซึ่งมันก็ทำให้คุณนั้นรู้สึกว่ามีความเสียใจแต่ว่าคุณได้ไปโวยวายอะไรกับเขาไหมเนี่ยตอนนี้ยังหรอกนะครับแต่ว่าในอนาคตข้างหน้ามีไพ่ The Tower เข้ามาเนี่ย มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ดังนั้นคุณก็ต้องระวังนะสำหรับคนมีคนคุยแต่ความสัมพันธ์ <coughs> ไม่ชัดเจนนะครับ ไพ่ใบต่อไปนะครับผมเป็นไพ่Four of Pentacles นะครับ Four of Pentacles นั้นอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับผมนั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะแบบ รออ่ะโดดเดี่ยวอ้างว้างนะครับหมายถึงว่ามันก็จะมีความแบบความหนักหน่วงในความสัมพันธ์ของคุณน่ะเหมือนกับว่าคุณพยายามที่จะรอถึงเป้าหมายนะครับผมหรือว่าถึงความสำเร็จซึ่งผมบอกถึงเรื่องความสำเร็จไปแล้วเนาะแต่ว่าคือมันอาจจะมี potential คุณอาจจะมองเห็นว่าเอ้ยในระยะยาวนั้นน่ะไอความสัมพันธ์ของคุณกับคนที่คุณกำลังคุยอยู่มันเป็นไปได้นะมันมีความหนักแน่นมีความมั่นคงนะแต่ว่าในแง่ของการปฏิบัติอะมันอาจจะแบบ มันดูไม่เหมือนกับที่คุณคาดคิดเอาไว้หรืออาจจะไม่เหมือนกับที่คุณคาดหวังหรือว่าคุณคาดฝันเอาไว้นั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าคุณอาจจะมีความไม่มั่นใจหรือว่านอยหรือว่าเบื่อนะครับผมกับความกับอารมณ์ตรงเนี้ยนะครับผมที่มันเกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับต่อไปไพ่ใบสุดท้ายนะครับไพ่ดอนเห็นไหมครับ เนี่ยทั้งพระอาทิตย์ตกทั้งพระอาทิตย์ขึ้นเลยมันมีความเขาเรียกว่ามันมีความ ขึ้นขึ้นลงลงของอารมณ์อะอย่างที่ผมได้บอกตั้งแต่ช่วงต้นๆที่เปิดไพ่เลยเนาะว่าไพ่สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับผมในเดือนนี้มันมีแบบหลากหลายอารมณ์เหลือเกินนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีช่วงที่คุณแบบไม่สบอารมณ์คุณนอยคุณเบื่อบางทีคุณก็สดใสจนแบบว่าคนคนนี้ที่คุณกำลังคุยอยู่คือเขาตามอารมณ์คุณไม่ทันนะมันมีการปรับเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวก็สนุกเดี๋ยวก็ จู่ๆจะ เหวี่ยงวีนอะไรก็เกิดขึ้นนะครับผมบางทีแล้วรวดเร็วฉับพลันเขาไม่ทันตั้งตัวก็มีเหมือนกันบางทีคุณก็มีความสุขบางทีคุณก็เศร้าอะไรแบบนี้นะครับผมดังนั้นชาวลัคนาราศีพฤษภที่มีคนคุยนะครับผมแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคุณก็ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์ตรงนี้นิดนึงนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดความสับสนแล้วก็เกิดแบบว่าปัญหาที่มันยาวนานเนี่ยตามมาได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องระวังมากๆนะครับต่อไปนะฮะก็จะเป็นไพ่ ในส่วนของคนที่ไม่โสดแล้วนะครับมีคนคุยแบบชัดเจนแล้วนะครับผม มีแฟนแล้วนั่นแหละเป็นยังไงนะครับ bias นะครับอันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของความคิดมากๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับไพ่ bias ที่ขึ้นมานะครับเหมือนกับว่าคุณมั่นใจในความคิดของตัวเองมากเกินไปเนี่ยคือเหมือนนางงามคนนี้แบบว่าใช้ฉันชนะแล้วฉันจบแล้วทุกอย่างแบบเคลียร์แล้วแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองมากๆนะครับมันก็มีความ bias แล้วบางทีแล้วคุณก็อาจจะไม่ได้รับฟังนะครับผมถึงเหตุผลที่แบบที่คนอื่นพยายามจะพูดกับคุณอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจามากกว่าพยายามจะสื่อสารความเป็นตัวเองมากกว่านั่นเองนะครับผมโดยที่คุณนั้นก็ไม่ได้เข้าใจถึงเหตุผลจริงๆของคนที่คุณกำลังแบบว่าเป็นแฟนของคุณหรือว่าคนที่คุณรักเนี่ยนะครับอย่างชัดเจนนะครับมันก็เลยเกิดการ bias ขึ้นมานะครับผม เนี่ยแล้วบางทีนะครับไพ่10ไม้เข้ามาก็หมายถึงในเรื่องของงานนะครับผมในเรื่องของความสับสนความมึนงงเห็นไหมครับว่าดาวขึ้นแบบวิงวิงเลยคือคุณมีความไม่มั่นใจสูงมากนะครับผมสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับผมว่าตกลงแล้วความสัมพันธ์นี้มันดีหรือมันไม่ดีกันแน่หรือว่าเขาพูดแบบที่เขารู้สึกยังไงเขาได้พูดเขาได้สื่อสารความรู้สึกจริงๆของเขาออกมาหรือเปล่านะครับมันไม่มีความมั่นใจอยู่ในนั้นเลยนะฮะมันก็เลยทำให้คุณนั้นรู้สึกมีความเป็นกังวลนั่นเองนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเครียดกับความสัมพันธ์นี้นะครับผมต่อไปนะครับผมก็เป็นไพ่ The Hermit นะครับแต่ว่าคุณก็จะนิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเหมือนน้องหมีตัวนี้ที่ทำแบบว่า นั่งสมาธินวิปัสสนากรรมฐานนะครับหรือว่าทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆเนี่ยสำหรับเดือนมกราคมกุมภาพันธ์แล้วก็มีนาคมนะครับมันอาจจะเป็นช่วงที่ทำให้อารมณ์ของคุณนั้นมีความแกว่งมากๆพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าคุณจะได้สติในท้ายที่สุดนะครับซึ่งก็อยากจะอวยพรนะครับให้คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับผมได้สติเร็วๆก็แล้วกันนะครับก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรบานปลายแล้วก็ยิ่งใหญ่แบบ The Tower ตามมานะครับผมไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างแก้ไขยากมากกว่าการป้องกันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวต่อไปเราไปดูที่ไพ่ใบสุดท้ายนะครับผมสำหรับ เขาเรียกว่าธีมนะครับผมหรือว่าหนึ่งใบนะครับที่เป็นคำจำกัดความของเดือนมกราคมกุมภามีนาหรือในไตรมาสนี้นั้นนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับผมขอหนึ่งใบ Karmic Relationships นะครับซึ่ง Karmic Relationships เนี่ยพอขึ้นมาในเดือนลักษณะประมาณนี้นะครับผมทั้งหมดเลยเนี่ยบางคนก็อาจจะได้เจอแบบลักษณะของคู่กรรมนะครับผมเข้ามาพูดคุยทำความรู้จักก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราจะไม่ไปโฟกัสในเรื่องของแบบเอ้ยตกมันเป็นคู่กรรมหรือมันเป็นคู่แท้เนี่ยใน3เดือนนี้นะครับผมมันก็จะมีในลักษณะของการปะทะกันนะครับของความไม่เข้าใจกันของความหนักหน่วงในเรื่องของความสัมพันธ์นี้มีความเป็นไปได้มากๆเลยนะครับผมว่าคุณนั้นจะเกิดการมีปากเสียงหรือการทะเลาะกันนะครับในลักษณะของความไม่เข้าใจกันเนาะนะครับยกเว้นคนโสดนี้อาจจะสบายหน่อยเพราะว่าไม่มีใครต้องไปนั่งเถียงด้วยนะครับผมแต่ว่าในลักษณะของคนที่มีคู่นะครับผมกับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันก็จะมีปัญหาอย่างแบบว่าในเรื่องของบุคคลอื่นๆเข้ามาในเรื่องการไบแอสความสับสนเข้ามาแล้วก็การพารานอยต่างๆเนี่ยมันเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีๆนะครับผมในแง่ของไตรมาสนี้นะครับเห็นไหมว่าสีมันค่อนข้างแบบช้ำๆทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ก็ต้องระวังนั่นเองนะครับผม และนี่ก็เป็นการพยากรณ์ในเรื่องของความรักนะครับผมสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนนะครับผมหรือว่ามีดาวจันทร์และดาวศุกร์สถิตอยู่ที่ราศีเมถุนนั่นเองถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Channel ของเราสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีครับ